You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the door. You and I get so damn dysfunctional, we stop keeping
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะที่เราจะมาแต่งหน้ากันวันนี้ลุคแรกของเราก็คือ เปลี่ยนสาวไทยให้เป็นสาว
อินเตอร์
อ่าเปลี่ยนสาวไทยให้เป็นสาวอินเตอร์เป็น
ฮอลลีวูดอ่ะ
Hollywood girl นะคะ Hollywood girl แต่งยังไงคะ
ใช่
Hollywood เขาแต่งกันยังไงอ่ะ
Hollywood นี่คือหน้าต้องคม
อ่าหน้าต้องคม
ทุกอย่างคมทุกอย่างเฉียวทุกอย่างจิกใช่
อืม
เขาเรียกว่าอะไร สีแน่น
อ่า
แน่นจริงแน่นต้องแน่นจริงโครงหน้ารูปหน้าทุกอย่างแน่นมา
โครงหน้ารูปหน้า ต้องมา ต้องมา งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าทำยังไงไปดูกันเลยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อย่างแรกนะคะเราจะลง primer กันความมันบนใบหน้าก่อน
อ๋อ อันนี้ก็คือ primer เพื่อช่วยควบคุมความมัน
ใช่บนใบหน้า
ต้องใช้เยอะไหมอ่ะ
ไม่ต้องเยอะค่ะ ใช้เยอะไปก็ไม่ดีนะคะเพราะยิ่งทำให้
อ๋อ
เห็นผล
พี่คะแล้วอย่าง
แตกต่างกัน
รูปหน้าของหนูอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาเรื่อง ช่วงนี้
อือฮึ
หนานิดนึงแล้วก็มีฝ่ายตรงเนี้ยไม่ชอบอ่ะ มันแก้ได้ไหมคะ
แก้ได้ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราลงคอนซีลเลอร์ปกปิดเอา
อืมอืม
ส่วน นี่เหนียงเนี่ย
เหนียงนะคะ
เราเราเราก็จะใช้ bronzer ค่ะ
อืม
เพื่อลดตรงนี้ออก
เขาเรียกว่าอะไร contour ใช่ไหมคะ
ใช่
contour เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง
การลงนะคะ ก็คือนี่ช่วง T-zone อย่างนี้
คือจะเน้นเป็นช่วง T-zone เป็นพิเศษ
V
อ่า
แล้วก็นี่จมูกกับข้างแก้ม
พวกนี้จะมันง่ายใช่ไหม เราต้องแบบควบคุมเป็นพิเศษ
มัน อันนี้ปกปกปิดรูขุมขนด้วย ตรงนี้เนาะ
อันนี้คือรองพื้นนี่คือเราก็ใช้สิ่งที่มีนะคะ หรือว่าเป็นแบบรองพื้นที่สีที่ใกล้เคียงกับผิวเรา ใช่ไหม อันนี้คือสีออกแนวโทนเหลืองเนาะ
ขาวเหลือง
อืม ส่วนมากคนเอเชียก็จะใช้สีโทนเหลืองอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นพวกคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะใช้แบบว่าโทนชมพ
ออกชมพููใช่
เกาหลีก็เอเชียเนาะแต่คนละคนละแถบแล้วกันเนาะ
แบบ อันนั้นเขาใส่แบ๊ว
<laughs>
ลงพื้นนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้หนังหน้าดูดี
ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้มืออ่ะเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม
นี่ไงฟองน้ำ
อ่าเรามีฟองน้ำ
เกลี่ยอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
อ่าเพิ่มความเนียน
แล้วมันจะเท่ากันไหมคะพี่
ประสิทธิประสิทธิภาพเท่ากันนะคะ
จริงๆอ่ะมืออ่ะ เราว่านะมัน
เราให้ความร้อน
แต่ว่าบางทีแบบมันอาจจะไม่สม่ำเสมอนะ
ต้องอยู่กับมันนานๆ
ถ้าแบบคนที่แบบยังไม่แต่งหน้ายังไม่เก่งอ่ะ
ถ้าอย่างนี้อ่ะก็ ขี้เกียจก็นี่เลยค่ะฟองน้ำค่ะ
ปืดเอาค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการแต่งตานะคะเราจะลงอะไรก่อนคะ
อันนี้เป็น primer ตาค่ะควบคุมความมันหน่อย ควบคุมความมันบนหนังตา ถ้าใครมีปัญหาก็คือใช้อันนี้เลยค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วแต่สะดวก
Hollywood บางนาไฮไลท์คิ้วยังจากเพชรนะจ๊ะ
สวยค่ะ
อ่ะ ต่อไปสี
อันนี้คือเดี๋ยวขอนิดนึงแบบการที่เราใช้แปรงเนี่ยแปรงในการลงเนี่ยเราจะใช้แปรงลักษณะยังไงคะ
หัวทู่ค่ะ
หัวทู่เป็นลักษณะ หัวแปรงแบบนี้ อ่า
สีน้ำตาลเข้มเนื้อด้าน เพราะว่าเราลงเนื้อวาวไปแล้วนะคะ แต่ถ้า กลัวไม่เฉียว กลัวไม่นั่นเนี่ยคือใช้สกอตเทปแปะเอาอย่างนี้ก็ได้ให้มันเป็นรูปอย่างนี้ การวัดก็วัดง่าย ใช้เทคนิคเดียวกับคิ้วคือวัดอย่างนี้ ส่วนเบ้า นี่กด ตรงนี้
อืม
กดง่ายๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เฉียวขึ้นมา ไฮไลท์ ใต้คิ้วนะคะ เก็บรายละเอียด
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการกรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้เราจะกรีดให้มันมีหางออกไปไหมคะ หรือว่าเราจะกรีดให้มันดูธรรมชาติชิดโคนขนตามากที่สุด
ให้มีหาง Hollywood เน้นเฉียว
หางออกไปเยอะไหม อืม
อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ร่างโครงก่อน
อ่าสร้างโครงขึ้นมาก่อน
แล้วก็เติม
เหมือนการระบายสีอะค่ะ อืมเราก็จะได้พอกรีดออกมาแล้วเราก็จะได้รูปตาแบบนี้ มันก็จะเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ
อืม ก็ตาเสร็จแล้วเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้ วาวๆจิกนะจ๊ะเออ ต่อไปก็คืองานคิ้วค่ะ คิ้วของคน พวก Hollywood เนี่ยคือจะเป็นทรงแบบอย่างนี้เลย แล้วเฉียงลง เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนะเผื่อไม่เห็นภาพ ก็เริ่มจากกึ่งกลาง
But I'll only stay with you one more night.
ลาก
Ooh, yeah,
การวัดก็นี่
one more night. One more night. You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep
ต่อไปนะคะเราก็จะปัดแก้มกัน วันนี้ปัดสีอะไรคะ
แก้มฮอลลีวูดแก้ม Hollywood นี่คือเน้นวาว
ว้าวมี shimmer glitter วิงวิงว้าวๆอะไรก็ว่าไป
ใช่ แต่ว่าจะไม่ทาเข้ม
อ่าจะทาให้บางๆนะคะให้พอเห็นดูแบบมีเลือดฝาดนิดนึง ดูสุขภาพผิวดี
เพราะเดี๋ยวมันต้องไปแน่นนั่นอย่างไงไฮไลท์ไง
อ๋อ
แต่ Hollywood ส่วนใหญ่ก็ไม่ปัดแก้มนะใช้เฉดเอาเลย
ใช่
And I know I said it a million times, but I'll only stay with you one more night. Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop,
งานแก้มเสร็จแล้ว คือสีนูด
สีนูดอมชมพู
ออกชมพูนิดนึงไม่ไม่เชิงว่าแบบป่วยมากยังดูมีสุขภาพดีอยู่
satisfied, but guilty as hell. Eh, but baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go.
อ่ะพอเราทาปากเสร็จนะคะต่อไปก็ Hollywood จะเน้นปากมัน
กลอสกลอสนิดนึง
ก่อนเพิ่มกอด
มันวาว เราจะใช้ลิปกลอสนะคะในการทาทับลิปสติกอีกทีหนึ่ง
กอดก็ออกแนวสีนูดเหมือนกันนะคะ
That I'll only stay with you one more night. And I know I've said it a million times
สีปากสีนี้ทากันได้ทุก
that I'll only
ทุกผิวนะ
อืมทุกสีผิวคนผิวคล้ำก็ทาได้วาวๆกระจอดแบบนี้
Ooh, yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night.